ทีมคนเลี้ยงหมูนี่ดีกรีแชมป์อำเภอทับทางอากาศมาสี่ห้าปีที่แล้ว จากวังชะโอน แต่ดีกรีของทีมชื่อประวัติของทีม แล้วแกนะครับครึ่งเวลาหลัง สนามหนึ่งธงสีแดงสี ดำขีดชมพูอาฟเตอร์เช็คแพ้ภักดีพาณิชย์มาครับ เอาอย่างนี้ไม่ผ่านกิตติพงศ์โพเซียน ผ่านยามเย็นชนะ โอ้ล็อกเก้าสิบองศาแล้วครับอนุสรณ์วันทู อ่าคุณเปลี่ยนให้เล่นต่อแฟร์เพลย์ยิงไกลนาทีโหตรงนี้ ยิงเข้าข้อแต่เหนียวนะครับประตูสุดยอดนะครับตรงนี้วัชรพงษ์ไพโรจน์ เล่นเร็วมาแล้วครับพานุ นาทีวงศรีเจอกับกิตติพงศ์โพเซียน เปิดย้อนมาพิพัฒน์พลถึงบอลก่อนครับ กระชากโอ้โหตรงนี้ทันไหม โดนสกัดออกไปได้ครับ โดยสงกรานต์กันทามา สุ่มขึ้นหลังมาให้ณัฐวิทย์ธงสารทวน ณัฐวิทย์ข้ามฟากมาให้กิติพงศ์โพเซียน ยังทันอยู่ครับ กิติพงศ์เปิดมาให้กับนพพลบุญรอด ต่อมากิติพงศ์อ้าวลูกกระจอกไปถึงพานุแก้วเทียมแล้วจังหวะโต้กลับของ ทางฝั่งทีม โยกเข้าขวามาบังล็อกลบอีกที รุจิกรยืนกักอยู่ครับ โอ้โห นาทีวงศรีไม่พลาดครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ หมายเลขหกนี่เจอกับพิษณุโลกมาแล้วฟุตบอลสนามหญ้าเทียมครับนาทีวงศรี จอมยุทธมาเยอะเลยครับบึงมาลย์ครับครั้งที่ยี่สิบ เปิดโอ้โหนี่เลยไปหมดแล้วครับ บอลอยู่ไหน ปัญญาปัญญาทุ่มให้นาทียกหนีมา นาทีโอ้โหพิพัฒน์พลยิงไม่ทันครับ ยิงซ้ำอีกทีไม่เข้ากรอบเลยครับ เติมเกมใหม่ครับทางฝั่ง บอลออกไหมไม่ทันแล้วครับ หนึ่งศูนย์สีดำขีดม่วง after check นำอยู่ครับ กิติพงษ์โคเซียน มาให้พิพัฒน์พล พิพัฒน์พล ไหลขึ้นหลังมาให้กิติพงษ์ ข้ามฟากไป รุจิกรขึ้นหน้ามาได้คืนให้วัชรพงษ์ไพโรจน์ นันทวิทย์ จับไม่ทัน เดี๋ยวทุ่มครับ after check อภิสิทธิ์ไพโรจน์ทุ่มมา กับสงกรานต์กันทามา โดนสกัดอีก สงกรานต์ทุ่มมา นันทวิทย์ อ่าฉลาดครับลูกนี้ รุจิกรกีรติวสินทุ่มไกลมาให้กิติพงษ์โคเตียนเปิดเร็วมา เอาลูกนี้ เร็วครับลูกนี้ พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ พิพัฒน์พลแหมให้น้ำหนักดีครับลูกนี้ โอ้โห บล็อกไว้อยู่ไหม พิพัฒน์พลมงคลพันธ์ ตวัดออกขวาไปให้ณัฐวิทย์ธงตาทวน แต่บอลแรกยาวไปไหมโดน อาภิสิทธิ์ไพโรจน์สกัดออกไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ยังคงนำอยู่ครับ ครึ่งเวลาหลัง เวลาครึ่งคลานเข้ามาเรื่อยๆครับ อนุสรณ์อ้นชูไหลเข้ามาให้กิติพงษ์โคเซียนเปิดมาให้กับพิพัฒน์พลมงคลพันธ์ พิพัฒน์พล ยกไป ณัฐวิทย์มาอภิสิทธิ์ไพโรจน์แต่อ้อมตัวเลยครับ ออกไปได้ทุ่มครับทั้งฝั่งทีม พรานยานเย็น ทศพลบุญรอดกระชากมาให้ณัฐวิทย์ไหลต่อทศพลโอ้โดนจิ้มออกไปได้ โดยสงกรานต์กันโดย หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบอยู่สราวุธปักธงชัยสกัดออกไปณัฐวิทย์เปิดมา รุจิกรมงชง ออกด้านหลังไปครับ หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับ ถ้าทีมสมมติว่าหมดเวลา after check อ่า ยังนำอยู่ จะเป็นงูกินหาง แต่ถ้าเสมอนี่ ผ่านยามเย็นก็ลอยลำ วัจนะพักดีมา
ไอ้มิกไอ้มิก
บางทีมเล่นแมตช์แรกไม่ค่อยเข้าขาแมตช์ที่สองเนี่ยโชะโชะเลยครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม พิพัฒน์พล หาบอลกระชากไปเองครับ ไปได้ไหม อ่าเข้าช้า ลักษณะเปิดปุ่ม ขออนุญาตผู้ตัดสินจะเปลี่ยนเลยไหม อ่าเปลี่ยนผู้เล่น อีก
ฝั่งนี้คู่ไหนนะครับ
ตอนนี้คู่ไอ้นั่นไอ้คนเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมู ต่อไปก็ผมแล้วดิเนี่ย
ไม่ใช่มั้งเจอใคร
นาจ้างอ่ะ
อ๋อเจอใคร
วิทย์บันเทิงครับ
อ๋อ
เมื่อวานแพ้อะ
เหรอ นายจ้างนัดแรกชนะฮะ
เสมอครับ
อ๋อเอาเราเสมอนั่นก็เข้ารอบเลย
เสมอครับ แต่เมื่อวานไอ้คู่แข่งมันแพ้
ทศพล
อันนี้ครึ่งไหนครับ
หลังหลัง ครึ่งเวลาหลังทั้งสองสนามนะครับตอนนี้ วัชรพงษ์ไพโรจน์มาให้กิติพงษ์โคเซียน กิติพงษ์มาด้านข้าง โอ้โหเปิดติดไปถึงนาทีวงศรีสายก้อยให้พานุแก้วเทียมรัตน์ยกหนีไปพานุพักมองชงมา เปลี่ยนออกมาทางซ้าย บังไว้ได้ครับตรงนี้หมายเลขแปดของพรานยามเย็น คู่ต่อไปมัน ระดับห้าดาวคู่บ้านคลองบีเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับ My Friend My Friend นี่มีกำแพงเพชร เอฟ ซี มาด้วยนะวันนี้มาเปล่า ศิษย์เก่าบึงมาครับ โอ้โหลูกนี้ <laughs> แบบได้ลุ้นเหมือนกัน ยกมาตวัดยิงทันทีโอ้โหลูกนี้ ลูกเป็น ไปโดนหน้าแข้งไม่โดนเท้าครับ เริ่มเกมใหม่ครับอภิสิทธิ์ไพโรจน์อาฟเตอร์เช็ค วิจิกรบังให้บอลออกไปครับ อนุสรณ์อ่อนชูล็อกข้างขวา จังหวะได้เปรียบ เข้าด้านหลัง ได้ฟาวล์ครับทางฝั่ง ทีม อาฟเตอร์เช็คครับ บอลเกมปะทะกัน ความเร็วบางทีเบรกไม่อยู่ หลังนิดบอลหน่อยก็ไม่เป็นไรนักกีฬาเข้าใจกันครับ อานุแก้วเทียมรัตน์ จัดไกลข้ามคานไปไกลเลยครับ มองชงไปกลางอากาศ ไปอีกทีลูกนี้สงกรานต์ วุฒิกรซัดยาวเลยครับ วุฒิกรนี่เป็นทนายความนะครับเนี่ย ยังให้ความรู้ดีมากเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายกับคนพิการ
เฮ้ยเราเจอบานของเลย
เก่งมากครับ ของหลังของฝั่งพรานยามเย็น ก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วยครับนักกฎหมายก็มาออกกำลังกาย โอ้นี่ อนุสรณ์ เบียดชิงจังหวะโมงกันอยู่ครับ นาทีวงศรี จังหวะเล่นได้ผู้ตัดสินบอกไปต่อครับ นาทีวงศรีไหลมาเห่าไม่ผ่าน
มีสิบสองสายอะครับ
ฮะ
ก็สิบสอง
ระวังจะชนขากล้องนะ
เอาที่หนึ่งอย่างเดียว
ที่สองจับฉลากลุ้นกันจับฉลากทุกสายมั้ง
มีบาง
อ่า
อะไรอะนับลูกได้เสียใช่ไหมที่หนึ่งอะครับ
ไม่รู้โรงเรียนต้องถามอาจารย์ประสิทธิ์
เสมอไม่ได้อะ ไอไอจะชนะ
ไปแล้ว อนุสรณ์เบียดบัง เบียดและบังด้วยครับแถวสองโอ้โหเต็มข้อเลยครับ
เราก็ต้องมันชนะหนึ่งศูนย์เราก็ชนะเยอะกว่านั้นก่อน
พิพัฒน์พลมงคลพันธ์
เราก็จะสี่แต้มเท่ามัน
โอ้โหลูกนี้จะเข้าจะเฉียบขาดมาก
ไม่ใช่เอาที่หนึ่งของสายอย่างเดียวไง มีสิบสองสายที่หนึ่งกับสิบสองทีมเอาสี่ทีมที่สองมาจับฉลาก เราก็ต้องยิงสองศูนย์
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม After Check จะเป็นงูกินหางหรือไม่ เอาบอลลงได้ครับ โอ้โหลูกนี้ อานุยิงหนีมือวัชรพงศ์เข้ามาปิดมุมได้ดีมากครับตรงนี้หมายเลขสิบแปดประตูของพรานยามเย็น ทำให้ทิศทางการยิงไม่แน่นอนครับ
พี่ฝั่งไหนครับ
ครับและผู้ตัดสินไพฑูรย์ไพโรจน์ปานุวีหมดเวลาการแข่งขันครึ่งหลังผลปรากฏว่าอาฟเตอร์เช็คเสื้อดำคลิปชมพูเอาชนะพานยามเย็นไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากนาทีวงศรีหมายเลขหกก็เป็นว่าสายนี้งูกินหาง ต้องดู ที่สองครับที่หนึ่งเป็นภักดีพาณิชยการ สำหรับสายนี้
อะไรของมัน
ดูคะแนน
แต่ชนะคนละครั้ง
มีรับลูกได้เสียไหม
คะแนนเท่ากันไหมนะ
อ๋อจับสลากอย่างเดียว
จับฉลากอย่างเดียว
อ่ะแล้วถ้าอย่างมีสมมติมีแต้มเท่ากันครับ
ครับ
ถ้าแต้มเท่ากันนี่จับฉลาก
จับฉลากแน่นอน
ไม่ใช่พูดถึงนะถ้าที่หนึ่งกับที่สองอะแต้มเท่ากันนะ
จับฉลากหนึ่งสองครับ
จับฉลากหนึ่ง
อ้าวไม่ได้ดูผลได้เสียนะครับไม่ครับ
ไม่ต้องไม่ดูไม่ดูเผื่อกลัวจะเป็นการ รู้กันไงดูผลได้เสีย ดู